กูเล่นหลังบ้านอยู่แล้ว
ปักแล้วปักแล้วตรงนี้หรือฝั่ง
มันอยู่หน้าปากอุโมงค์มันอยู่หน้าปากอุโมงค์
มาไฟแล้วมันจะมาไฟแล้ว
ยิงได้ปะยิงได้ปะยิงได้ปะ
มีคนแหกคุกให้หรือเปล่าเนี่ย
หน้าปากอุโมงค์หน้าปากอุโมงค์ตอนนี้มันอะ
กูปวดประมูลอยู่หลังบ้านนะ
โหลหน้าป่าอุโมงค์ของคนนึงเตรียมอุ้มกูด้วยกูจะเล่นคุกว่ะ
กูชนอยู่
ไอ้ล่วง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 บาเลยล่วง
รถพี่โดน
ปืน GDB
EMP นะ
หนีเหรอหนีเหรอ
ใครเวลาคุกอ่ะใครเวลาคุก
เอ้ยมึงเห็นประมูลมันติดอยู่ในซอกป่ะน่ะ
ขอคนนึงได้ปะ
เฮ้ยรีบวาง
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้ได้แก้ได้
หน้าอุโมงค์หน้าอุโมงค์ตกหน้าอุโมงค์ตกหน้าอุโมงค์ตก
หัวม่วงหัวม่วงหัวม่วงเห็นปะหัวม่วงหัวม่วงไอ้นี่โฟนไอ้นี่โฟน
พี่เห็นอีเจนี่ป่ะเห็นอีเจนี่ป่ะ
ฮัลโหลโหล
ล่วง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 
น้อง
ทำให้หมดเลยตัวล้มอ่ะตัวล้มเอาให้หมดเลย
ข้างหลังข้างหลังขึ้นมาดิ
มาปากอุโมงค์ดิมาปากอุโมงค์ดิ
มา มา
ปากอุโมงค์ดิเพื่อนมาปากอุโมงค์ดิเพื่อนเร็ว
ล่วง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 
มันอยู่รอบๆนี่แหละมันอยู่รอบๆมันอยู่รอบๆนี่แหละ
พี่ผมมีเวลาคุกอ่ะ เวลาคุกอ่ะจะหมดอ่ะ
ล่วงเยอะล่วงเยอะทำศพทำศพหลังบ้านทำศพดิหลังบ้านทำศพดิล่วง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 หมดเลยกูยิงล่วงหมดเลย
สวยเพื่อนสวยสวย
มันลงไม่พร้อมกันเว้ยมันลงไม่พร้อมกันตอนเนี้ย
ไหวไหวไหวมึงไหวมึงไหวมึงไหว
ไหวเลยแล้วไหวเลยมันลงไม่พร้อมกันแล้วมันอยู่ไหนกันมั่วแล้ว
กดดิพี่กด
อีโวมันอีโวมันเอาดิอีโวมันพี่
เฮ้ยถือก็มาเลยถือก็มาเลยเดี๋ยวดูให้
ได้ไหมเด้งออก
มาดันมา
มันดันมันอยู่ข้างหลังนะมันโผล่มา
ปืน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 หาเล่นหน่อยหาพื้นที่เล่นหน่อย
ไม่มึงฟังกูมึงฟังกูเฮ้ยมึงกลับบ้านหน่อยมึงกลับบ้านหน่อยมึงกลับบ้านเลย
เอ้ยแท็กหลังบ้านมันตกมือหลังบ้านมันตกมือหลังบ้านมันตก
ไปกลับบ้านเพื่อน
ย้ายศพด้วยย้ายศพด้วยย้ายศพหน่อยย้ายศพหน่อย
ตกตก
กูยิงไหนพี่บูผมเล่นให้ตรงเนี้ยเอาไปดิ
บ้านนี้ตกอีกตกอีกตกสองเลยประมูลตกสองบ้านนี้
เบรกไปเบรก
ปืนหลังบ้านแม่ง3 คันเลยว่ะ
ตกอีกตกอีกประมูลตกอีกไปเพื่อนพี่ชนรถชนรถลงเลย
เฮ้ยมันมีเราเพื่อนเราอยู่ข้างหลังอุโมงค์ไหมหลังฝั่ง
เฮ้ยมันกลับมาเอา TDN เต็มเลยในอุโมงค์
กลับมาก่อนได้ไหม
ย้ายศพมาหน่อยดิ
โอ้เฮียรถกูพังว่ะ เฮ้ยรถกูพังในอุโมงค์รถกูพังในอุโมงค์รถกูพังในอุโมงค์ต้องมา
มีมาตัวเดียวเลยเอา
กูตายกูตายกูตาย
อาเธอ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 ฟังพี่อาเธออาเธอ
ผมเอาเองกูไม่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 
ตรงนี้นะข้างหลัง
ได้ครับผมให้เราผมให้เราผมให้ตีในศาสตร์เว้ยขยะ
หลังบ้านมันมีตัวนึงหลังบ้าน
มีตัวนึง
โอจี เฮ้ยเดี๋ยว
ส่งมาแค่นี้
ไกลเห็นเปล่าไกลๆข้างหลังเห็นเปล่าวิ่งมาอยู่พี่บีข้างหลังเห็นเปล่าวิ่งมาอยู่เห็นไหมวิ่งมาอยู่ไอ้เธอข้างหลังเธอข้างหลังวิ่งมาอยู่เธอ กลับมาเล่น
โหลเดียวศพมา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 พี่มาพี่มาไอ้วางศพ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 วางวาง
ศพเยอะแล้วนะ
มันเกิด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 
ไปชุบเลยมันมาเยอะมาเยอะ
สวยสวยสวย เฮ้ยปืนยิงไม่ถึงแล้วทำไมชุบอย่างนี้
มันยิงหลังบ้านนะมันยิงหลังบ้าน ชุบกูชุบอยู่มาหน่อยมาหน่อยผมจุ่มอยู่
ไม่แล้วทำไมชุบอย่างนี้
เฮ้ย ตายขึ้นมาหน่อยดิ ดันมาบ้านมาหน่อยดันมาบ้านมาหน่อยจุ่มอยู่ดันตามมาบ้านหน่อยผมชุบอยู่ดันตามมาหน่อย
ปากดีเหรอไอ้สัตว์ปากดีเหรอมึงปากดีเหรอมึงปากดีเหรอมึงกูด่ามึงปากดีเหรอไอ้สัตว์ไอ้เพื่อนตายมึงปากดีเหรอมันจะไปไหน กูชุบเองกูชุบเองกูชุบเอง
ไอ้ควายเหี้ย
ปากดีเหรอมึงไอ้สัตว์ไอ้กระจอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยด่าพวกกูแก่ไอ้เหี้ยเด็กปากไม่สิ้นกินน้ำนมมึงไง
ไอ้เหี้ยเสียงมึงยังไม่หย่านมเลยแต่ละตัวน่ะเสียงมึงยังไม่หย่านมเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี่
โอ้ยเหี้ย
ตัวน้อยจัดไอ้สัตว์
กระจอกจัดไอ้เหี้ยมี
เขาวอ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 ดิเขาวอดิ
คนละเวทต้องชาย
เขาวอดิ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 
คนละเวเลยพวกมึงไงเหี้ยจอก
เออแต่ละตัวเหี้ยเสียงยังไม่หย่านมเลยไอ้สัตว์
มีแดงเสียงดีน้องชาย
เบลเลอร์เทาอ่ะ
เป็นใครอีโวว่าเป็นใครอีโว
ไล่มันออกแล้วผมไล่มันออกแล้ว
เอาเลอร์เทากับอีโวขาว
เอสมีเนมจัด
หมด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 
เบลเลอร์เทากับอีโวขาว
เบลเลอร์เทามันรอดไปได้นะ
เบลเลอร์เทากับ
เฮ้ยมึงไปดูรถประมูลมันข้างนอกดิมันล็อกรถป่าวะรถประมูลมัน
เฮ้ยมามึงมาเอาศพได้แล้วมึงมาเอาศพมึงมาเอาศพได้แล้ว มึงมาเอาศพเลย
มาซ่อมรถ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 เร็วมาซ่อมรถ
มีใครมีห่อปะ
มีใครมีห่อไหมพี่ผมจะเอาห่อมา
มีใครมีเบรกเอาปะ
ลีมีแต่ว่าไม่ได้เซ็ตถุงมา
ห่อกูก็ไม่มีนะ
เอาเบรกเอามาเบรกลิรอเบรกเอา
หนูมีอยู่แล้วอ่ะ
กูขับไปเมืองบนทันบอกไปเอาห่อไหนไอ้เหี้ย
ทันนี่ไป
กูมีประมาณ3ห่อมั้งแต่กูเอามาหมดเลยนะ
เดี๋ยวกูมาด้วย5ห่อมา
ผมเอามาด้วย5ห่อแล้วผมเอาให้
ผมไม่ห่อฟังพี่กูกำลังจะถึงเมืองบนแล้ว
ฝากด้วยฝากด้วยอันนึง
รีบมาคนละ5ห่อมาก็พอ
ไม่ต้องรีบมากนะเว้ยเพื่อนอยู่เมืองบนกว่าตาเรามานานไอ้เหี้ย
รอบหน้าถ้ารู้ว่าจะ
ไม่เขามีดักอยู่ตอน
มีเบรกเอาใช่ป่ะพี่
เฮ้ยแต่ขึ้น
เบลเลอร์ป่ะเบลเลอร์วนไฟอยู่เนี่ยเบลเลอร์อยู่ตรง
เฮ้ยมึงระวังเบลเลอร์มันไปวาง EMP นะเว้ย
ก่อนซ้ำรถก่อนซ้ำรถก่อน
แต่เมืองบนโป่งนะไม่มีตำรวจเลย
มาข้างนอกด้วยซ้ำรถข้างนอกแล้วมึงก็ค่อยเอาศพ
พี่เบิกรถรอเลยพี่
เอาศพไปข้างนอกนะเว้ยเอาศพไปข้างนอกอย่าเอาเข้าอุโมงค์
เอาเลยไหมบู
อย่าเอาเข้าอุโมงค์นะ
เบลเลอร์เทามันป่ะเบลเลอร์เทามันป่ะ
เดี๋ยวดิพี่เดี๋ยวดิมันเอาดิ
ระวังตัวมา EMP ด้วยนะ
พี่พาหัวพร้าวด้วยพี่พี่กี้ไปไหนอ่ะ
เอาเหรอ
เอาไปเอาห่อไปเอานะไอ้คนไม่ทำอะไรมึงถือศพเลย
จุดศพซ่อมรถกลับไปคือมึงต้องพร้อมแล้วแค่นั้นแหละ
มาแล้วนะ เรามาแล้ว
มีเบรกเอาไหมล่ะมีเบรกเอาไหมล่ะถ้ามี
มีกูมีมาดิมา
เอ้ยกูกำลังขับกลับกำลังเพื่อนอยู่เมืองบนหลายคนนะเว้ยคนมาเอาห่ออะ
มาวิ่งมาไม่ต้องเอายังไม่ต้องห่อเนี่ย คนไปเอาห่อใกล้กลับมายัง
กูออกมาแล้วกูอยู่พีค
เมืองบนก็ออกจากเมืองบนกำลังไปนี่
เพิ่งออกไปเหมือนกันพี่กำลัง
กูเปิดแล้วนะกูต้องรอเข้า
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลย
ใครมีห่อแล้วป
ทำไมไม่เห็นอาคีอ่ะ
ผมไม่มีห่อ
ผมไม่เห็น
ไม่เห็นว่ะ
ไม่เห็น
ห่อ
เห็นเปิดอาคีผมไหมอ่ะไม่เห็นอาคี
มันบักมั้งถือว่าเราเปิดแล้วไม่เป็นไรหรอก
แล้วไม่เป็นไรเปิดแล้วถ้าไม่เจอก็แจ้งเอาเชียวทำไม
ปนดีปนดีปนก่อน
เอ้ยตอรอดักปากอุโมงค์นะเว้ย
มา
โอ้ตอรอดักเมืองบนเต็มเลยปากอุโมงค์ไอ้เหี้ย
แท็กดำแดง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 
คุกก็มี
ใครไม่มีห่อมาแท็กดำแดง มาแล้วก็บอกเลขมาแล้วบอกเลข
1 1 5 3พี่1 5 3 1 5 3
เฮ้ยโทษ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  ไปดิไปดิออกไปดิออกไปดิออกไปดิ
ไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นวงเคอร์มันไม่เห็นวงเลยนี่ว่ะเบรกเอาว่ะ
ผมก็ไม่เห็น
ไม่เห็นวงอ่ะ
ใครไม่มีห่อมาหากูดิ
เออแบ่งมาหากูสองคนมาหากูสองคนกูอยู่เลนซ้ายทางเข้าเมืองเลนซ้าย
ใครไม่มีห่อมาหากูดิเพื่อนใครไม่มีห่อเร็ว
ถ้ากูไม่อุ้มนะเพราะห่อกูในตัวเยอะนะ
บูบูบูเก็บไปให้ลิ้นหน่อย
เลขพูด
614
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
บอลเลอร์เทาอยู่ทางเข้าเนี่ยปะเนี่ยมันจะมาวาง EMP เนี่ยเอาดิ
ให้มันวางก็
รถกูอยู่นอกวงอะมันยิงกูได้ใช่ปะ
เฮ้ยในอุโมงค์อย่าออกมานะในอุโมงค์อย่าออกมานะ
รถกูอยู่นอก
ฮัลโหลมาห่อศพดีมาห่อศพดี
ไปอีกปากได้ไหมอีกทางได้ไหมกูไปรับ
กูออกนะไม่มีใครมาเอาห่อกูออกนะศพเหลือเยอะนะเว้ย
มันออกทางเดียวนะ
ออกทางเดียวต้องออกทางเดียวอย่าเข้าอุโมงค์มี
เข้าอุโมงค์นะ
วาง EMP ไว้
เฮ้ยกูจะยิงเบลเลอร์มันอย่าชนกูดิ เบลเลอร์มันล่วงมึงทุบ
ไปกูออกนะ
เฮ้ยใครอุ้ม
มึงมานี่มึงซ้ำมานี่เดี๋ยวมันวาง EMP มันวาง EMP
รีบออกรีบออก
มันวาง EMP
ว่ามึงช้ากันไม่ยอมรีบออกไอ้เหี้ย
คนมาเข้าไปอีกคนเป็นชุบตรงไอ้จีนตรงไอ้